สวัสดีครับทุกท่านผมช่อง Thailand broker นะครับผมบอลธนเดชนะครับสำหรับวันนี้ผม จะขอรีวิวบ้านหลังนี้ด้านหลังนี้นะครับตอนนี้ขณะที่ผมยืนอยู่นี้อยู่ที่ซอยอ่อนนุชนะครับสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดหรือเรียกว่าซอยอ่อนนุชนั่นเองนะครับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่ซอยอ่อนนุชสี่สิบสี่นะครับผมอ่อนนุชสี่สิบสี่เนี่ยจะห่างจาก สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรไม่เกินนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังศรีนครินทร์นี่ก็สามารถออกไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองได้นะครับเป็นสถานีศรีอ่อนนุชนั่นเองนะครับกลับมาที่บ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้เนื้อที่อยู่ยี่สิบเอ็ดตารางวานะครับประกอบด้วยสองห้องนอนนะครับหนึ่งห้องน้ำนะครับอายุบ้านก็อยู่ประมาณสามสิบปีได้แล้วนะครับแต่ข้างในเขาได้รีโนเวทได้แล้วบางส่วนนะครับอย่างเช่นไฟฟ้าทำใหม่ นะครับ นะครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูเลยกันเลยดีกว่านะ นะครับ ด้านหน้าเนี่ยสามารถจอดรถได้หนึ่งคันนะครับหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างหน้ากว้างของหน้าบ้านเนี่ยนะครับอยู่ที่สี่เมตรนะครับ ก็จะมีปั๊มน้ำให้หนึ่งตัวแท้งน้ำหนึ่งตัวนะครับ อย่างด้านบนที่ที่ผมชี้ดูนะครับแต่เขาเดินสายไฟใหม่หมดแล้วนะครับก็เป็นรอยท่อเก็บงาน พอสมควรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูด้านในเลย นะครับพื้นก็ปูด้วยพื้นกระเบื้องแผ่นใหญ่ นะครับ อันนี้เป็นไฟ อันนี้เป็นบันไดนะครับก็จะคงรูปแบบเดิมๆไว้ นะครับ ก็เก็บงานปกติทั่วไปนะครับ ขออนุญาตเข้ามาดูด้านในนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ที่เห็นก็คือห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับมีหนึ่งห้องน้ำแค่นั้นนะครับตรงนี้เป็นครัวครัวในนะครับก็มีซิงค์ นี่นะไม่มีระบบไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับแห้งนะครับบ้านทั้งหมดเลยแห้งหมดนะครับอันนี้คือด้านหลัง นะครับไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ นะครับสำคัญตรงนี้เลยไม่ร้าว นะครับ ผมเข้าใจว่า ส่วนใหญ่ถ้าบ้านอายุสามสิบปีขึ้นไปน่าจะเป็นก่อด้วยอิฐมอญ นะครับ ถ้าท่านใดทราบก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยแล้วกันนะครับว่าใช่อิฐมอญไหม สามสิบปีที่แล้วนะครับคงไม่ได้ยังไม่มีอิฐมวลเบาแน่นอน นะครับอันเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบันได บันไดยังเป็นบันไดไม้นะครับคลาสสิกครับ คือเรียกว่าบ้านวินเทจแล้วกันผมเรียกบ้านวินเทจแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับมันได้กลิ่นไอนะครับอ้าวขึ้นมาก็พบสองห้องนอนนะครับห้องนอนด้านนี้นะครับอามีแอร์ให้หนึ่งตัว นะครับดูหลังบ้านสิ หลังบ้านบ้านข้างๆใช่ไหมต่อต่อเติมระเบียงได้ นะครับยังทำได้เยอะครับท่านใดสนใจ จะจะซื้อไว้ลงทุน นะครับปล่อยเช่าก็ได้ นะครับราคาค่าเช่าสนนราคาค่าเช่าเนี่ยอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง ได้สบายๆนะครับหรือท่านใดอยากจะซื้อ ไว้นะครับผมก็มี นะครับผมก็มีบริการยื่นกู้ให้นะครับ นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆอ่ะเรามาดูห้องใหญ่ห้องหน้าห้องด้านหน้านะครับ นี่ครับห้องด้านหน้า นี่ครับห้องด้านหน้าก็เป็นอย่างนี้นะครับไปดูระเบียง นะครับค่อนข้างเงียบสงบนะครับ วันที่ผมรีวิวนี่เป็นวันอังคาร นะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับสังเกตได้นะ นะฮะเพราะบ้านมีสองชั้นนะครับถ้ารั่วซึมต้องเห็นแล้วนะครับ ค่อนข้างดีครับอายุเท่านี้ก็ถือว่ายังรุ่นๆอยู่ ถ้าเป็นคนก็ถือว่ายังรุ่นๆอยู่นะครับ ข้างบนก็เป็นปาเก้นะครับไม่มีปลวก สำคัญที่สุดครับ ปลวกไม่มีนะครับ และที่แถวนี้ไม่ค่อยทรุดนะฮะที่อ่อนนุชบ้านดั้งเดิมเลย นะครับเรียนเชิญท่านใดสนใจ นะครับ อ้อลืมบอกไปนะครับ ผมลืมบอกไปว่าสนนราคาบ้านหลังนี้ นะครับ ตั้งราคาไว้ที่ สองล้านเก้าเท่านั้นเองนะครับสองล้านเก้าเท่านั้นเองคุณฟังไม่ผิดครับสองล้านเก้า นะครับ ท่านใดสนใจรีบติดต่อมาดูหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมผมทิ้งลิงก์ไว้นะครับเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับติดต่อมาได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับอ่าอย่างที่ผมรีวิวบ้านหลังนี้ไปนะครับที่สรุปเลยนะครับบ้านหลังนี้เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะครับ ขายราคาสองล้านเก้านะครับท่านใดสนใจต้องการซื้อปล่อยเช่าหรือซื้อเพื่ออยู่อาศัยนะครับติดต่อมาได้ผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างต้องการสอบถามข้อมูลได้ต้องการนัดดูบ้านนะครับบอกล่วงหน้าผมหนึ่งวันนะครับดูได้ทุกวันผมไม่มีวันหยุดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ผมบอลธนเดชช่อง Thailand broker นะครับก่อนจากกันวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะครับสวัสดีครับ